อุ้ย
เฮ้ยหลัง
อุ้ย เป็นอะไรเป็นไร
ไม่
ทาง
รอก่อนรอก่อน
เลี้ยงวาไปก่อนกู
โอ้ยเฮียจับจะโดน
ไอ้จ้องนายบุ๋มไว้จำสแกนจ้องนายบุ๋ม
เพื่อนเพื่อนครบแล้วเหรอ
Hello, how are you?
เหี้ย
ขวาไล่ซ้าย มา
ขวาร้ายซ้ายก็เหี้ยพอกันแหละ
โอเคเพื่อนมีประตูสองฝั่งเลยเพื่อนเอาฝั่งนี้ก่อน
มาแล้ว
ไหนวะไม่เห็นนะเอ้ย
มาตัดเลย
โอเคไม่ได้
เปิดได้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 
เปิดได้
ไงริเวอร์
เอาเปิดได้
เข้ามาซ่อนเข้ามาซ่อนกัน
โยกแล้วโยกแล้วโยกแล้ว
ปิดประตูแม่งเลย
เอาเหี้ย
เปิดแล้วเปิดแล้วก็ต้อง
ไอ้นายอะ
อยู่เนี่ย
อ๋ออย่ากลัวเราศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย
เจนนะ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 เจนมึงขึ้นมานั่งนี่โชว์ดิโชว์เด็กดิโชว์เด็ก
นั่ง
ไปดิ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 
เร็วไปเร็วล้อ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 ขอบล้อขอบ ตรงไปเลยวะตรงไปเลยวะ
อ่ะรอแม่งเลยดิ
ตรงไปซัดหน้ามันเลย
ไปเลี้ยวขวาดีกว่าเลี้ยวขวาดีกว่าเลี้ยวขวากูขึ้นก่อน
ไอ้เดี๋ยวมึงอยู่ไหนกัน
กูจุกอยู่กูจุกอยู่
เฮ้ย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 
ยืดคอ
ยืดอ่ะมันยืดมันยืดอ่ะ
เพื่อนเพื่อนไปทางไหนกันนะ
รอไอเจน
เฮ้ยมันไม่ขึ้นมา
มันยังไม่ไป
กูหรอกไม่โง่
อันนี้เปิดปิดเร็วๆได้ไหม
สเต็ปเอเปกป่ะป่ะป่ะ
รถซ้ายรถซ้ายรถซ้ายไหมรถซ้ายไปเช็คเช็ครถซ้าย
ดูดูดูไอ้กูเช็คขวาให้ขวาไม่มี
มึงว่ามีเหี้ยอะไรวะชัดเจน
มีกระดาษ
มีภาษาญี่ปุ่นปุริอ่านปุริอ่านปุริอ่าน
บุรีอ่านบุรีอ่านบุรีอ่าน
เดี๋ยวกูลองเดี๋ยวกูลองไม่ต้องไม่ต้องกูลองกูลอง
ไอ้บุรีบุรีไม่ต้องต้องนี่บูมบูมมาแล้วบูมมาแล้ว
ดูปรมาจารย์นะปรมาจารย์คุณต้องทำเสน่ห์ให้ดีนะดูนะ
ยามิโนฮานาเต
อู้สิ่งญี่ปุ่นดูกู
เอ้ยเสียงอะไร
อยู่
คณิตยังไม่รอดเลย
เขาวิ่งเหมือนกับเรา
เขาวิ่งเหมือนเราเหรอแลนด์ด้วยนะไม่ใช่ลัน
เขาก็หนีไปอ่ะมันแบบหนีไปไอ้เนี่ย
เพราะว่าพวกเขาเคย
เขาเคยวิ่งไปแล้ว
เขาก็วิ่งหนี
เขาเคยวิ่งหนีแบบคน
อันนี้คืออะไร
ไอ
เฮ้ยเหี้ย
อุ้ย
มันหัวมา
เฮ้ยเอเลนเหรอ
หัว
เดี๋ยวนะคนนะเมื่อกี้นี้
เอเลนเหรอ
ดื้อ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 
อย่านะอย่านะ
ศิษยานุศิษย์กำลังจะอุ้ย
อย่างนี้อีกแล้วกูเบื่อ
ศิษยานุศิษย์กำลังตามจะเจนไป
อ๋อ
เฮ้ยนี่เราอยู่โลกไหนวะเพื่อน
ที่ไหนวะเนี่ยมึงแป้งบังกันชิบหาย
อย่าดัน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 ตกได้ตกได้อย่าดันอย่าดันอย่าดัน
ไปไปทีละคน
ตกได้ตกได้อย่าดันอย่าดัน
โอ้แม่
ไหนแล้วมึงบอกอย่าดันมึงดันกูจริงๆเลยนะ
ไปทีละคนขยับไปคือบางคนอยากนำแต่ก็ไม่อยากนำอ่ะไอ้ที่ในเวลาเดียวกันอ่ะ
เราศิษยานุศิษย์จงตามข้ามาซะมารวมกันก่อนไอ้สัตว์สมมติถ้าเราตกไปเราจะตกไปพร้อมกัน
ทำไมทางมันแปลกๆวะมันเหมือน
พันไม่หนึ่งกูพันกูพัน
มีเฟรน
อุ้ยวิ่งได้แล้ววิ่งได้แล้ว
วิ่งวิ่งให้เลยใช่ไหมมัน
ไม่มันวิ่งแอบตกเอ้ยข้างหน้ามี
ให้จุกเหรอ
มีข้างหน้ามีข้างหน้ามีผีข้างหน้ามีผีไอเจนถอยก่อนเจนถอยก่อนถอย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 
มันออกมาได้ไหม
ไม่น่ากลัวเลยอ่ะ
มันออกมาได้
เหมือน
แม่งเลยโคโรนาไวรัสไอสัตว์
ไอ้จุกวนรอบ
จุกจุกจุกวนรอบจุกวนรอบจุกวนรอบ
มันดักมันดักมันดักดัก
ไอ้นายโดนไล่
อ้าวช่วยนายดิรออะไรอ่ะ
ไปผมให้หมดผมให้หมดทุกคนตามหลังตามหลัง
เฮ้ย ต้องประกันนี่หว่า
ตามหลัง
เข้ามาแล้ว
กระแสมา
เข้ามาแล้ว
ตามหลังไปเชียร์แล้ว
อ่ะมันวิ่งกลับมาหากู
ไอ้นายเดินออกมาแล้ว
เดี๋ยวล่อเดี๋ยวล่อเดี๋ยวล่อวนมา
เฮ้ยรอกูว่าวงกลมเดินวงกลมเดินวงกลมรอบไปเดินวงกลมแล้วเราจะไปนำหน้ามัน
โอเคโอเคโอเค
ล็อกเวียนล็อกเวียน
เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยแผนดีแผนดี
เชี่ย
ไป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 
แม่งปีนได้
ไปเลยเชี่ย
ไอ้เหี้ยกินได้จริงด้วย
มันตามหลังติดเลย
ตามมาแล้วตามมาติดติด ตามมาติดตามมาติดติด
ไป
เฮ้ยอย่าเบียด
เหี้ยเกือบ
มึงอย่าวิ่งชนประตูนะเมื่อกี้วิ่ง
โอ้กูนี่มันอัจฉริยะ
บางที่แค่กราบ
อาเจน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 ไปยืนตรงกลางวงนี่อาเจนพวกเราถอยมาถอยมาถอยมาให้อาเจนไปยืน
กันดับ
แล้วมึงหันหลังอาเจนมึงหันหลังมึงหันหลัง
เรายืน
แล้วมึงก็ค่อยหันอาเจนหันหลังแล้วค่อยหันมาพวกกูช้า
ไอ้เหี้ย
ๆเออถูกก็ถือโปเกมอนเข้าประตูไง
เข้าประตู
มันจะได้โปเกมอนได้วะกูไม่น่าดีกว่า
เข้าเลย
เรากดโยนได้ไหมกดโยนได้ไหม
เขาได้ไปไหน
ได้เลย
อ่ะกูคลิกซ้าย
ได้เดี๋ยวได้เดี๋ยว
อ๋อนี่ไงอ๋อได้
เอ้าประตูเปิดเงี้ยเนี่ยว้าว
ไอ้ประตูแสง
กูกดซ้ายเมื่อกี้
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
อันนี้ประตูเหรอวะเนี่ยมันเหมือน
เฮ้ยถือโปเกมอนไม่โปเกมอนจะช่วยพวกเรา
ซ้ายเช็คขวาก่อนแล้ว
อุ้ย
มีคนเขากลับมาไอ้เหี้ย
ใครยิงปืน AK วะเมื่อกี้นี้
ไม่ใหญ่ขนาดมึงตามหลังมาได้ไงวะ
เปิดไม่ได้เอาได้
เข้าเข้าจะเข้าเข้าเลยกูมันตาม
ต่อย
โอ้ยเนี่ยแม่งกระดก
กูดุ้งเลย
โอ้ย
อะไรวะยื่นมือออกมาจากกำแพง
มาเราด้วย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 ผมจะไปถ่ายกันตัวผมตายผมจะตาย
เข้าไปเข้าไปเปิดเข้าไปเลย
เสียงอะไรเดินวะ
กูต้องจับสแกนอีกรอบแน่เลยวะ
แต่มันเดินก้มหน้าอยู่ไหน
เฮ้ย
เหี้ย
เสียงยิ้ม
เสียงมันทุกรอบเลย
เหี้ย
เฮ้ยอะไร
โซ่
เมื่อกี้มีผี
โซ่ก็แค่โซ่
ไอ้เหี้ยรอบนี้ผีตัวสีดำน่ากลัวมาก
ใช่เหรอทำไมกูไม่เห็นว่านาย
กูไม่เห็น
มันก็ผี Roblox เหมือนเดิมไอ้เหี้ยนาย
กูไม่เห็น
มันน่าจะ
อุ้ยเหี้ยผี Roblox
ไหน
มึงไม่มีเหยียบ
ผีอยู่ในห้องนะผีในห้อง
ไง blue butterfly
โปเกมอนสีฟ้า
ไอ้ยอย่าเพิ่งดิกูอยากอ่ะเอ้ยลองอ่านไหมลองอ่านไหมไม่อ่านก่อนนะ
ไม่ต้องสแปม
เดี๋ยวว่าอะไรวะเป็นอะไร
เฮ้ยเปิดได้ด้วยชิเดี๋ยว
แต่
แม่งเปิดได้ด้วยวะ
ดูอยู่ปะเออ
แล้วเราจะกลับไปทางเดิมหรือจะเข้าไปข้างหน้า
เอาเลยเปิดอะไรอ่ะ
ผีมันชื่ออะไรนะ
เอาปะล่ะ
หนาว
คอนเทนต์ปะล่ะ
เข้าไปเข้า
เหี้ย
โอเคปะ
เอาเชี่ยถอยถอยถอยด้วยถอยด้วยไอ้เชี่ยเพื่อนเสียงดังตายแล้ว
ไม่ไงอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นพวกไอ้เนี่ยพวกสปิริต
มึงว่าเราไว้ใจพวกนั้นได้ปะวะ
ว่า
ไอ้พวกเหี้ยไอ้พวกเหี้ยนั่นเหลี่ยมมันเยอะระวังไอ้พวกเหี้ยนั่นเหลี่ยมมันเยอะ
กูถ้ามันวิ่งได้อย่างนี้มันก็แบบ
นี่ขนาดไม่ใช่คนนั่นเนี่ยยังเหลี่ยมขนาดนี้อุ้ย
อุ้ย
ไอ้ชัดเจนนอนอะไรตรงนี้เนี่ย
ไป
ไอ้สัตว์มีศพคนอย่างนี้มึงยังไว้ใจสัตว์ปีกเหรอ
ใช่คนนั้นปะวะไอ้คนที่เราคุยตอน chapter แรกอะ
ใช่ใช่คนนี้แหละ
ไม่นะ
โอ้
ไม่นะ
นายโดนเย็ดจนท้องทะลุเลย
ไอ้ใครข้างบนนะเพื่อนใครอยู่ข้างบนอะ
ไหน
กู
เรียกมัน
ต้องทำไง
อีพินเหรอ
อีพินเบา
อีพีนเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วเราต้องไปทางไหนอะ
เหี้ยและสาว
อุ้ยยักษ์เพื่อนยักษ์
อุ้ย
เชี่ย
ไอ้มันมองพวกเราด้วยหาเรื่องมันหาเรื่องมันหาเรื่อง
อย่า
จะเดี่ยวกูไหม
เดินอ้อมมา
จะเดี่ยวกูไหมจะเดี่ยวกูไหม
ไม่อ้อม
มาไหมล่ะมาไหมล่ะ
เฮ้ยมันไม่เอาอ่ะงั้นเรารีบข้ามมารีบไปไหมรีบไปเดี๋ยวรีบไปเดี๋ยว
ใหญ่เลยเอาไงดีเราจะไว้ใจสัตว์ปีกที่ตายไปแล้ว หรือนักเวทที่ตกจากไฟ
อะไรคือสัตว์ปีกที่ตายไปแล้ววะ
ตกลงมาในลาวาแต่ยังกลับมาขี่ม้าขาวมาช่วยทับตีได้ไม่ธรรมดา
สุดยอดจริงๆเลยครับ
ใช่เยอะพอนะคือแกนดับนะ
คือ ดับเบิลโด
เราไม่อีกตัวเลย
เดี๋ยวเหี้ย
ไม่ใช่หนึ่งแต่กลับเป็นสองดอก
เฮ้ยเฮ้ย
เงียบ
อยากโดนหลอกกว่าคิดเมง
โดนย้อนแกงว่ะ
ไปจีบก็ไปจีบผู้หญิงมันก็โดนหลอกแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
ไม่รู้แม่ง
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนด่าน
เอาพื้น
คนนะ
โอ้เปลี่ยน
คนคนปะคนคนปะ
อย่าหยุดเดินอย่าหยุดเดิน
คนคนปะเฟิร์นคนปะ
บ้านผีสิงมั้ย
เหี้ย
อะไร
ไปดาวสีขาว
What the fuck
เฮ้ยโรงเรียนโรงเรียน
เอาเชี่ยเอาใครไปโรงเรียนเฉยอะไรวะ
ไม่มันนี่คือด่านแรกที่เราอยู่ไงเพื่อน
เอาเหี้ยนั่น
อุ้ย
อ๋อ
มึงเห็นนั่น
แต้มแต้ม
ไม่ใช่
คือปุริกูบอกเลยใช่ไหมให้เก็บแม่ไปนอนให้เป็นที่
ปีนา Mimic
มันบอกว่าอะไร
Mimic Mimic อะไรวะ
ทุกอย่างเป็นแค่ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องจริง
นี่ไม่ใช่เรื่องจริง
งั้นนี่ก็ไม่ใช่เรื่องจริง
อุ้ยมันหาหน้าขึ้น
อย่าใครเป็นตัวเปิด
แกดับ
ตัวเปิดกูตาม
ว่านี่ใช่เรื่องจริงป่ะ
แกดับ
ดับเบิลฮีดับเบิลฮีเข้าไปดับเบิลฮี
เฮ้ย
ไปเลยเฮ้ย
สวยนะเนี่ย
เลยสัตว์
เหี้ยแล้ว
สวยดูอะไรสวยว่าฮัลโหล
ตัวนึงอะอาเจนเชื่อกูสับตีนเพื่อนเฮ้ยประตูนี้เปิดได้เพื่อน
วิ่งวิ่งแล้ว
มึงไถกูเลยมึงไถกูเลย
มันเยอะมันต้องมีตัวจริงเมื่อไหร่กูว่า
เออ
อุ้ย
อุ้ยแม่งมอง
ว่าไงสาว
มานี่กูเอ็มมาพวกมึงเลยเลือกให้ทุกคนเลือกให้ทุกคน
ทุกคนเลยทุกคนเลยโอ้โหก็ต้องฝั่งนั่นแหละข้างหน้านั่นแหละกูข้างหน้าทางไปต่อข้างหน้านั่นแหละ
เออมีอะไร
ๆเสียงเดิน
น้อง
ใครวะ
เฮ้ยน้องคนนี้ดีกรีจากญี่ปุ่นผ่านสงครามคามิกาเซ่มาแล้วนี่ตัวดิ
รอดเลย
อย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลย
เลือแขนขา
เดี๋ยวไอ้เจ๊เจงกลับมานี่ก่อน
เฮ้ยเสียงอะไร
ปาฏิหาริย์
ไป
โอ้ว้าว
ไปร้อย
เชี่ยปฏิหาร
ไปร้อย
ว้าว
เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตามอยู่
ตันอย่านะ
เฮ้ยมันตามสุดขอบเลย
แตกเหรอเฮ้ยกูแตกพ่ายเหรอ
ยัง
มึงอยู่ไหนอาเจนเอานายอยู่นี่
ตรงไปเลย
กูหนี
รีบตรงไปเลย
กูหนี
เฮ้ยมาแล้วหลังหลังหลังมาแล้ว
ยังใจเย็นใจเย็น
เสียงไม่
กุญแจนายกุญแจนาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้กุญแจแล้วกุญแจแล้วกุญแจแล้ว
เฮียปิวเลย
เดี๋ยวมีคนอื่นที่มีกุญแจไหมตามมา
เชี่ยน้องพี่เรียกน้องมาดิ้ง
แล้ว blue butterfly กูอยู่ไหนอะ
ข้างในที่ไหน
ในน้ำเหรอ
โอ้โหเฮีย
โอ้
เฮ้ยเราดูกันว่าจะมีอะไรผ่านก่อน
ขวาได้ซ้ายดีไปขวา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 
อ๋อมันมาละเพื่อน
เฮ้ยเฮียกูโดนไอ้สัตว์
กูจะโดนกูจะโดนกูจะโดน
ไอ้นิวมึงว่ารอบนี้มันไว
เราที่มันคามันเราที่มันจะคามาเลยวะเนี่ยมาแล้วเดี๋ยวเสียงมันมาเลยวะ
ไปหนึ่งในพวกเราต้องรอดเว้ย
เก็บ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 ยัง
เก็บละเก็บละหนึ่งในพวกเราต้องรอดเว้ยกูบอกแค่นี้
เก็บ เก็บไม่ขึ้น
มาแล้วมาแล้ว
ไปนายวิ่ง
เหี้ย
เจอ
มึงตามแกนดาวไอ้สัส
วิ่งเหี้ย
ก่อนเพื่อน เฮ้ยมาไอ้บุมทำดีบุมไอ้บุมบูชายันพวกเราแล้ว
ที่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเพลงของคุณปะ
อีกเพลงนี้อีกแล้ว
เฮ้ย
กูชอบเพลงนี้มากเลยครับตรงกูชอบเพลงนี้มากเลยนะ
อะไรวะเนี่ยไม่เฟสแล้วเอาเหี้ยไฟฉายพัง
ไม่กูว่านะเพลงเนี้ยแม่งฟังเพลินเลยมันจะหลอนแต่มันก็ฟังเพลินอยู่
มีแฟน
เอามองไม่เห็นนะเพื่อน เข้าไปแล้วมองไม่เห็นเลย
เดี๋ยวเอ้ยเรามีตะเกียง
เอ้าอ๋อใช่
ต้องเอาตะเกียงมา
ไฟฉายหายได้ตะเกียงแทน
ไม่ไฟฉายเราพังพร้อมกันห้าคน
ตะเกียง
ไปเดี๋ยวกูเพิ่มไปเดี๋ยวกูเพิ่มเสียงแม่ไปนั่นแหละ
ผี
เฮ้ยเราเจอกันแล้วในสุดเราก็เจอกันแล้วแต่กูไม่อยากเจอมึงเลย
คำพูดนี่มันไว้ลายมาคุณ
ใครอยากเจอ
มึงว่าใช้ตัวนั้นไม่ชัดเจน
ไว้ลายจาก Resident Evil ไง
เออใช่ใช่ไอ้เหี้ยมันชื่ออะไรนะ
ไอ้เหี้ย
Lady Dimitrescu อะไรสักอย่าง Dimitrescu อะไรสักอย่าง
เอ้ยแปลเลยนะ เพลงดับ ตามผีเสื้อไป
ดึง
เออว่ะเหี้ยเขาบอกให้ตามผีเสื้อไป
หลอกเราปะเนี่ยกูมันอาจจะหลอกครั้งนี้กูครั้งนี้มันอาจจะ
อย่าเชื่อไว้
สัตว์
เชื่อ
สัตว์ปีกอย่าเชื่อพวกสัตว์ปีก
ไอ้พวกสัตว์ปีกที่มันก็เหลี่ยมไม่น้อย
ครั้งนี้มันอาจจะหลอกเราก็ได้
เออ
จะมาสวนทางนี้
โอ้ยทำไมต้องบังมุมกล้อง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อ้าวเขากดอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยอย่าแอร์เจนอ่านกันเพื่อน
อีกแล้วเหรอ
ไหนทางแล้วเราอยู่ไหนตอนนี้
เอาอยู่นี่ไอ้เหี้ยมีแต่นั่นไงด้านบนสุดอะ
ใช่เหรอ
儚くたゆたう世界を君の手で守ったから今はただ翼を畳んでゆっくり眠りなさい永遠の安らぎに包まれて Love through all eternity 優しく見守る私のこの手で。